PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับทีมที่คว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสมากที่สุด ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ ต้องขอเล่าเรื่องราวถ้วยใบนี้สักเล็กน้อยสำหรับถ้วยฟุตบอลรายการโคปาลิเบอร์ตาดอเรสคือ trophy ใบใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ เทียบได้กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทวีปยุโรปนั่นเอง โดยฟุตบอลถ้วยรายการนี้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยในช่วงแรกรูปแบบการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ สองทีมที่ได้เข้าชิง จะผลัดกันเล่นเกมเหย้าเกมเยือน ทีมชนะได้ สอง คะแนน ปัจจุบันปรับเป็น สาม คะแนน ส่วนทีมเสมอได้ หนึ่ง คะแนน และแพ้ไม่ได้คะแนน ซึ่งหลังจากแข่งขันกันทั้งสองเกม จะมาดูผลรวมของคะแนน ซึ่งใครมีคะแนนที่มากกว่า ก็จะคว้าแชมป์ไปทันที แต่กรณีที่มีคะแนนเท่ากัน จะจัดแข่งขันนัดเพย์ออฟขึ้นมาเพื่อตัดสิน โดยในเกมนัดชิงชนะเลิศแบบเก็บคะแนน ใช้มาตั้งแต่การก่อตั้งครั้งแรก จนถึงเกมนัดชิงชนะเลิศปี หนึ่งเก้าหกแปด ซึ่งหลังจากปี หนึ่งเก้าหกแปด ก็จะมีรูปแบบการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศอยู่ สอง แบบ แล้วแต่ว่าปีนั้นๆ จะตัดสินนัดชิงชนะเลิศแบบไหน ซึ่งก็ได้แก่เกมนัดชิงชนะเลิศแบบเก็บแต้ม และการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ สอง เกม ด้วยการนับผลสกอร์ สอง นัดเพื่อตัดสินแบบที่เราเราคุ้นเคย โดยอันดับที่ ห้า ได้แก่เอสตูเดียนเตส สี่ สมัย หนึ่งในสโมสรจากลีกอาร์เจนตินาที่มีชื่อสโมสรเต็มๆว่าเอสตูเดียนเตสลาพาตาก่อตั้งทีมขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า โดยสโมสรแห่งนี้คว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสได้ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปด หลังเอาชนะเพาไมรัสทีมจากบราซิลในรอบเพย์ออฟด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และหลังจากที่คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยแรก ทีมก็สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ติดต่อกันที่ สาม สมัย ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด ปี หนึ่งเก้าหกเก้า และปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ส่วนแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยล่าสุดของทีม เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า เป็นเกมที่เอสตูเดียนเตสเอาชนะคูไซโล ทีมจากบราซิลไปได้ ด้วยผลคะแนน สี่ต่อหนึ่ง อันดับที่ สี่ ริเวอร์เพลท สี่ สมัย สโมสรริเวอร์เพลทคือสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกอาร์เจนตินา ที่ก่อตั้งทีมขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าสโมสรริเวอร์เพลทแฟนฟุตบอลในโลกลูกหนัง มักจะคุ้นชื่อทีมนี้กันเป็นอย่างดี โดยสโมสรแห่งนี้ถือเป็นแหล่งกำเนิด สุดยอดนักเตะในดินแดนทวีปอเมริกาใต้หลากหลายคน มีนักเตะชื่อดังที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของริเวอร์เพลททั้งอัลเฟโด ดิสเตฟานโน เฮอร์นานเคสโป ฮาเวียร์ มาเชลาโน ราดาเมล ฟาลเกา และกอนซาโล อิควาอิน ส่วนแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยแรกของริเวอร์เพลทเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก เป็นเกมที่ทีมเป็นฝ่ายที่เอาชนะอเมริกาเดกาลี ทีมฟุตบอลจากโคลัมเบียไปได้ ด้วยสกอร์รวม สอง นัด สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนแชมป์อีก สาม สมัยของริเวอร์เพลทเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปี สองพันสิบห้า และแชมป์สมัยล่าสุดในปี สองพันสิบแปด โดยการเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างโบคาจูเนียร์ด้วยสกอร์รวม สอง นัด ห้า ประตูต่อ สาม อันดับที่สาม เพนาโล ห้า สมัย สโมสรเพนาโล คือทีมยักษ์ใหญ่จากลีกอุรุกวัย ถือเป็นสโมสรที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดของประเทศ ซึ่งสโมสรนี้ก่อตั้งทีมขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง โดยแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยแรกของทีม เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยในเกมนัดนั้น เพนาโลเป็นฝ่ายเอาชนะโอลิมเปีย ทีมจากลีกปารากวัยไปได้ โดยผลคะแนน สามต่อหนึ่ง ถือเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้สำเร็จ ส่วนแชมป์ที่เหลืออีก สี่ สมัยของเพนาโล เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าหกหก ปี หนึ่งเก้าแปดสอง และสมัยล่าสุดในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นเกมที่เพนาโล เอาชนะอเมริกาเดกาลี ทีมจากโคลัมเบียไปได้ ในช่วงต่อเวลาพิเศษของรอบเพย์ออฟ ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อันดับที่สอง โบคาจูเนียร์ หก สมัย หนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกอาร์เจนตินา อย่างสโมสรโบคาจูเนียร์ก่อตั้งทีมขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า และสำหรับแฟนๆฟุตบอลน่าจะคุ้นชื่อสโมสรนี้เป็นอย่างดี โดยโบคาจูเนียร์ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีบรรดานักเตะชื่อดัง เคยมาค้าแข่งกับสโมสรแห่งนี้ ทั้งดิเอโก มาราโดน่า ฮวนโรมัน ริเกลเม่ วอเตอร์ซามูเอล คาร์ลอส เตเบส และมาร์ติน ปาเลโมส่วนแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยแรกของโบคาจูเนียร์เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นเกมที่ทีมเอาชนะทีมจากบราซิลอย่างคูไซโลในรอบเพย์ออฟจากการดวลลูกจุดโทษ นอกจากนี้โบคาจูเนียร์ยังเคยคว้าแชมป์รายการนี้ได้สองสมัยติดต่อกันถึงสองครั้งอีกด้วย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด กับปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และในปี สองพัน กับปี สองพันหนึ่งและนอกจากนี้โบคาจูเนียร์ยังเป็นทีมที่เข้าชิงรายการนี้มากที่สุดอีกด้วย หลังเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง และสำหรับแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสสมัยล่าสุดของทีม เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด เป็นเกมที่โบคาจูเนียร์เอาชนะเกมิโอ ทีมจากบราซิลไปได้ด้วยสกอร์รวม สอง นัด ห้า ประตูต่อศูนย์ อันดับที่หนึ่ง อินเดเปนดิเอนเต้ เจ็ด สมัย อินเดเปนดิเอนเต้คือสโมสรจากลีกอาร์เจนตินาที่ก่อตั้งทีมขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่ประสบความสำเร็จในวงการลูกหนังของอาร์เจนตินา แม้ในปัจจุบันจะดูเหมือนทีมยักษ์หลับก็ตาม โดยในรายการโคปาลิเบอร์ตาดอเรส อินเดเปนดิเอนเต้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปถึง เจ็ด ครั้ง และคว้าแชมป์ได้ทุกครั้งที่ได้เข้าชิงโดยแชมป์สมัยแรกของทีมเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ หลังเป็นฝ่ายเอาชนะนาซิองนาว ทีมจากอุรุกวัย ด้วยผลคะแนน สามต่อหนึ่ง ซึ่งในปีต่อมาปี หนึ่งเก้าหกห้า ทีมก็สามารถคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน หลังเอาชนะเพนาโล ทีมจากลีกอุรุกวัยในรอบเพย์ออฟ ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งและนอกจากนี้ อินเดเปนดิเอนเต้ ยังมีสถิติการคว้าแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสติดต่อกันมากที่สุด หลังคว้าแชมป์ไป สี่ สมัยติดต่อกัน คือปี หนึ่งเก้า เจ็ดสอง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และสำหรับแชมป์โคปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยล่าสุดของอินเดเปนเดียนเต้ต้องย้อนกลับไปราวๆ สามสิบหก ปี โดยเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยการเอาชนะเกมิโอทีมจากลีกบราซิลไปได้ ด้วยสกอร์รวม สอง นัด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ